ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียน โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่อง พอร์ทัลและพลังงาน 1111 ทักทายเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรามีข่าวที่น่าตื่นเต้นสำหรับคุณทุกคนบนโลกนี้ พลังงานที่เข้ามาผ่านพอร์ทัล 1111 จะช่วยคุณแสดงประสบการณ์ที่คุณต้องการได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายยิ่งขึ้น นี่คือพอร์ทัลที่ให้พลังงานแก่คุณเพื่อสนับสนุนคุณในการรักษา สนับสนุนคุณในการแสดงออก เพื่อสนับสนุนคุณในการเติบโตฝ่ายวิญญาณและเข้าถึงของประทานและความสามารถฝ่ายวิญญาณ พลังงานเหล่านี้เกี่ยวกับการวางตำแหน่งคุณ การพาคุณเข้าสู่การสั่นสะเทือนที่ถูกต้อง การเข้าถึงสายไฟภายในที่ถูกต้อง รหัสและความถี่ที่เหมาะสม เพื่อช่วยคุณในการดำเนินชีวิตที่คุณต้องการ นี่คือเวลาที่คุณจะต้องฝันใหญ่ นี่เป็นเวลาที่คุณจะต้องยืนด้วยสองเท้าของคุณเองและคาดหวังว่าความช่วยเหลือที่คุณขอมาจะมาถึง นี่เป็นเวลาที่จะเปิดใจรับพลังที่กำลังมาถึงแล้ว ในบางกรณีสำหรับพวกคุณบางคน ให้เปิดใจรับพลังงานที่อยู่ในสนามของคุณตอนนี้ คุณคือแหล่งพลังงานคือสนามแม่เหล็ก และคุณไม่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ เมื่อคุณดำเนินการเช่นนั้น แต่เราและคนอื่นๆเช่นเดียวกันกับเราทั่วทั้งจักรวาลนี้ ชอบที่จะช่วยเหลือคุณเพราะว่ามันจะทำให้เรานั้นรู้สึกถึงจุดประสงค์ และคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเรา และจะทำให้คุณนั้นรู้สึกน้อยลงตามลำพัง มันจะเป็นการดีสำหรับคุณที่คุณนั้นจะรู้สึกเชื่อมโยงกันมากขึ้น มันจะเป็นการดีสำหรับคุณที่จะรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกัน และมันจะเป็นการดีสำหรับคุณที่จะได้รับ เพราะคุณคือผู้ช่วยเหลือเช่นกัน ตอนนี้คุณไม่ได้อยู่ที่นั่นบนโลกเพียงเพื่อที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ของคุณเพียงเท่านั้น แต่ขณะนี้คุณอยู่ในมิติอื่นและในเวลาอื่นด้วย ในระบบดาวอื่น และคุณกำลังช่วยเหลือผู้คนมากมายและมีความสมดุลระหว่างการให้และการรับ ตอนนี้คุณใกล้เข้าจะถึงงานของ 1111 แล้ว และถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเริ่มขั้นตอนการเปิดใจและคุณสามารถคาดหวังได้เลยว่าวันนั้นจะได้รับประสบการณ์มากมาย พลังงานเหล่านั้นจะคงอยู่กับคุณตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้ และคุณสามารถมั่นใจได้ว่าคุณนั้นจะได้รับการสนับสนุนมากมาย จนคุณไม่สามารถจะจินตนาการได้ เนื่องจากคุณนั้นได้กระโดด ลงสู่พื้นโลกอย่างแน่หนาแน่น และคุณก็กำลังทำเพื่อที่จะช่วยผู้อื่นแล้วก็เพื่อพวกเราทุกคนในทุกอาณาจักรและก็ทุกมิติ ทุกระบบดาวคนอื่นๆในอาณาจักร หรือว่าคนอื่นๆในจักรวาลนั้นกำลังได้รับประโยชน์จากสิ่งที่คุณนั้นกำลังทำอยู่ที่นั่นตอนนี้ ดังนั้นให้คุณนั้นเดินทางต่อไป โดยรู้ว่ามีการสนับสนุนอยู่ที่นั่นและอีกมากมายที่กำลังจะมา และทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าคุณต้องการได้รับอะไรในช่วงเหตุการณ์ของ 1111 นี้ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณกำลังจะทิ้งความเชื่อแล้วก็การต่อต้านที่จำกัด รวมถึงความรู้สึกที่มันไม่คู่ควร เพื่อที่จะให้คุณนั้นเปิดกว้าง และเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่คุณต้องการที่จะแสดงออกมาในความเป็นจริง กับสิ่งที่คุณต้องการรักษา และกับสิ่งที่คุณต้องการที่จะกลายเป็น ในวันที่ 11 เดือน 11 นี้ โอกาสทั้งหมดเหล่านั้นและอื่นๆอีกมากมาย อยู่บนโต๊ะสำหรับคุณแล้วตอนนี้ เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ โดย Boos Day